สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ป้องกันข้อมือพลิกข้อมือซ้น หรือว่าฟื้นฟูข้อมือนะครับ หรือที่เรียกอย่างว่าชื่อเยอะเหลือเกิน อุปกรณ์พยุงข้อมือนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ได้รับอุบัติเหตุ จากทำให้ได้รับบาดเจ็บข้อมือนะฮะ แล้วก็หรือว่าคนที่เพิ่งถอดเฝือกใหม่ๆ อุปกรณ์ชิ้นนี้ดีมาก คนที่ได้รับอุบัติเหตุจากข้อมือเนี่ยจะจะรู้ใช่ไหมครับว่า เวลาเราขยับข้อมืออ่ะเราจะเจ็บปวดข้อมือตรงนี้มาก แต่ว่าไออุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย มันเอาไว้ล็อกข้อมือครับ มันไว้ล็อกข้อมือทำให้เราขยับได้น้อยที่สุด เมื่อเราขยับได้น้อยที่สุดใช่ไหมข้อมือเราก็จะฟื้นฟูได้ไวขึ้น เนี่ยเห็นไหมพอผมใส่แล้วผมจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยเพราะมันล็อกไว้ ตรงนี้มันจะเป็นเหล็กดามไว้ครับผม ก็มาดูวิธีใส่นะฮะ ถอดก่อนถอดก่อน เนี่ยอันนี้ของยี่ห้อ LP Support นะครับผม ราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าๆในห้างมีขายครับ หรือว่าตอนนี้ในเน็ต Lazada Shopee น่าจะมีนะฮะ อันเนี้ยสำหรับใส่มือซ้ายนะครับผม เนี่ยเห็นไหม left คือเวลาซื้อเนี่ยดูด้วยนะครับว่าข้อมือของคุณน่ะเจ็บข้างไหน เนี่ยมันจะเป็นเหล็กเหล็ก เป็นเหล็กในนั้นเนี่ยเป็นเหล็กเลยอยู่ตรงนี้ วิธีใส่นะฮะ ก็เนี่ย ปึ๊บ กำ กำแล้วก็สวม แล้วก็เนี่ย ปรับระดับความแน่นได้นะครับผม ความแน่นก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะรัดเลยฮะ ก็ปรับระดับได้ ยิ่งแน่นก็จะยิ่งทำให้แบบ มือเรายิ่งข้อมือยิ่งขยับไม่ได้เพราะยิ่งขยับไม่ได้ อาการเราก็จะดีขึ้น คืออาการบาดเจ็บเนี่ยเราต้องขยับส่วนนั้นให้น้อยที่สุดครับ เพื่อให้ร่างเพื่อให้ตรงนั้นน่ะมันซ่อมมันค่อยๆซ่อมแซม อืมก็แนะนำว่าสำหรับคนที่บาดเจ็บนะครับ แนะนำให้ใส่ทั้งวันเลย แต่ว่าตอนที่เราแบบอยู่เฉยๆนั่งพักผ่อนนั่งอะไรก็ถอดได้นะครับผม เพราะว่ามันหนักแน่นมันรัดแน่นเดี๋ยวเลือดมันไม่ไปเลี้ยง ก็แต่ว่าแนะนำว่าตอนนอนถอดนะครับ ตอนนอนถอดให้ให้มันแบบผ่อนคลายบ้างไม่ใช่รัดทั้งวัน ก็แนะนำว่าสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อมือหรือว่าพึ่งข้อมือซ้นข้อมือพลิก ผมแนะนำอันนี้เลยนะครับผม ก็หลังจากถอดแล้วเนี่ยตอนกลางคืนอ่ะเราก็สามารถใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไร เอามือเนี่ยไปแช่น้ำอุ่นน้ำน้ำร้อนได้เพื่อให้มันรู้สึกผ่อนคลายให้เลือดไปเลี้ยง จะได้หายไวขึ้นครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ